สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ แม่เพนก็กลับมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องอีกครั้งนะคะ ของวันที่ 17 พฤษภาคม 2568 นะคะ วันนี้แม่เพนก็ได้นำเสนอแนวทางฮานอยรวมของสี่เซียนให้กับ FC ทางช่องไปแล้วนะคะ เป็นคลิปแรก คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 เนาะ มื้อนี้ก็ตรงกับวันเสาร์นะคะ FC ผู้ใดพักผ่อนเนาะ วันหยุดของผู้ใดพาลูกพาครอบครัวไปเที่ยวกะขอให้มีแต่ความสุขเด้อจ้ะเนาะ ถ้าเดินทางไกลทางไกลก็ขอให้เดินทางอย่างแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ วันนี้วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ วันหยุดก็หลายๆ คนก็จะได้อยู่กับครอบครัวนะคะ ขอให้มีความสุขหลายๆ กันทุกคนเด้อเนาะ อ่ะ ส่วนคลิปนี้แม่เพ็ญจะพา FC ทางช่องนะคะ มาตามเอาแนวทางเนาะ ฮานอยรวมแล้วก็ฮานอยแยกของเจ็ดสำนักนั่นเองนะคะ ก็จะมีของตาปากน้ำโพเขาฝากมา อาจารย์ไสว แม่ลิ้ว พ่อเกรียง หมอดูเลขเด็ด แล้วก็ของสุดใจพารวยเนาะ เมื่อวานนี้มี FC ทางช่องรอของพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ เพิ่นบ่ค่อยสำบายนะคะ เพิ่นส่งแนวทางรัฐบาลไทยมาแล้วเพิ่นก็บอกพร้อมนะว่า อันแม่เพ็ญขอหยุดพักก่อน เพราะว่าไม่ค่อยสบายนะคะ ลาวหยุดให้ก่อนวันหนึ่งเนาะ กะมีหลายๆ คนว่า บางคนว่า ทำไมพ่อหมอดูเลขเด็ดไม่ให้ลาว มีหลายๆ คนถ่าอยู่เนาะค่ะ เพิ่นบ่สบายก็ให้เพิ่นพักผ่อนเนาะค่ะ เพราะว่าตัวเลขกะ เพิ่นอยาก อิหยัง เพิ่นว่าอยากคิดค้นสูตรดีๆ มาฝากมาต้อน FC ทางช่องนะคะ บ่อยากให้หลุด แต่มันก็หลุดเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้น้อยคู่เนาะ คือเมื่อวานนี้ฟันธงที่ 58 ที่ 85 เม็ดเดียว เลขออก 87 นะคะเนาะ จั่งซั้นล่ะเนาะ มันก็คือลาวมื้อนั้นคือกัน ให้มา 84 เม็ดเดียว โค้งสุดท้ายเลขออก 85 นะคะ เพิ่นก็เลยอยากจะหมดกำลังใจ ก็ขอกำลังใจจาก FC ทางช่อง คอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทุกๆ เซียนทุกอาจารย์นั่นแหละเนาะ ตัวเลขทุกสำนักมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วนะคะ FC เพิ่นให้มาก็ให้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ อ่ะ บ่ว่ากันเนาะ ทั้งผู้ให้และผู้รับก็มีความหวังซึ่งกันและกันนะคะ FC เนาะ อ่ะ เฮามาเบิ่งผลฮานอยวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 เมื่อวานนี้นะคะ นอยพิเศษบนออก 964 ล่างออก 61 ส่วนฮานอยปกติบนออก 887 ล่างออก 66 นะคะ และฮานอย VIP บนออก 836 ล่างออก 45 นะคะ มาเบิ่งแนวทางฮานอยแยกของเขาฝากมาเมื่อวานนี้เนาะ วิ่งรูดเข้าสองฮานอยนะคะ มาฮานอยพิเศษกับฮานอย VIP นะคะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ แล้วก็ของตาปากน้ำโพก็เช่นกันนะคะ วิ่งรูดเข้าสองฮานอยเนาะ มาฮานอยพิเศษกับฮานอย VIP แต่เสียดายที่จับคู่บ่เข้านะคะ FC เนาะ นะคะ ฮานอยรวม 0 กับ 3 มาที่ 3 นะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ ของตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้ ของอาจารย์ไสวให้มา 8 กับ 9 วิ่งรูดมาที่ 8 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าคือกันนะคะ โอ้ เข้านะคะ โอ้ย ตาลาย เข้าที่ชุดกันนะคะ นี่ค่ะ เข้าชุดกันนะคะ ของอาจารย์ไสวเนาะ 36 ตรงๆ บนของฮานอย VIP นะคะเนาะ นี่ค่ะ เกือบตาย เกือบตาย เดี๋ยวโดนว่าอีกเนาะ เลขอาจารย์ไสวเข้าปานใดก็ว่าบ่เข้า จะว่าใหม่ โอ้ เพ่นนี่ก็ได้เนาะ อ่ะ ของอาจารย์ไสวก็ทำผลงานออกมาได้หนึ่งฮานอยนะคะ ฮานอย VIP เนาะ แล้วก็ฮานอยของพ่อเกรียงเมื่อวานนี้วิ่งรูดมาด้วยกันเนาะค่ะ FC นี่ค่ะ 5 6 4 ก็มาด้วยกัน 5 4 ก็มาด้วยกันนะคะ 4 5 เนาะ โอ้ มาสองฮานอยเลย จับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอยมาชุดรอง 61 นั่นเองเนาะ ของพ่อเกรียงเมื่อวานนี้ วิ่งรูดมาด้วยกันตั้งสองฮานอยเลย ส่วนแม่เลี้ยวพารวย วิ่งรูด 5 กับ 6 5 ก็มา 6 ก็มานะคะ จับคู่เข้าที่ชุดรองหนึ่งฮานอยก็คือ 66 ล่างของฮานอยปกตินั่นเองนะคะ สุดใจพารวย 6 เม็ดเดียว 6 มานะคะ จับคู่เข้าที่ 61 61 ฮานอยพิเศษล่างเข้าตรงๆ แล้วก็ 63 เข้าที่ฮานอย VIP เนาะ ออกตัวกลับนะคะ เลขออก 36 นะคะ เข้าสองฮานอย แม่เพ็ญว่าเข้าฮานอยเดียวว่าซั่น นี่แหละเนาะ ข้อผิดพลาดของแม่เพ็ญ เลขมันตาลาย <laughs> ส่วนของพ่อหมอดูเลขเด็ด 6 กับ 8 มานะคะ เข้าที่ 64 ตรงๆ เนาะ นอยพิเศษนะคะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัวเนาะ 6 มาสามฮานอยเลยนะคะ FC เนาะ 6 มาทั้งสามฮานอย แต่ว่าจับคู่เข้าให้หนึ่งฮานอย มาค่ะ หลังจากได้ผลงานแนวทางฮานอยของทุกเซียนแล้ว เฮามาเอาตัวเลขแนวทางมื้อนี้กันต่อเลยนะคะ สำหรับวันนี้ ฮานอยแยกตาปากน้ำโพ วิ่งรูดบนล่าง นอยพิเศษให้มา 2 กับ 5 จับคู่ชุด 2 ตัวมี 23 26 53 56 ชุด 3 ตัวบน 256 แล้วก็ 523 ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่ 9 กับ 2 บนล่าง ชุด 2 ตัวมี 68 บ่แม่น 98 91 28 21 ส่วนชุด 3 ตัวบนมี 921 แล้วก็ 298 แล้วก็ฮานอย VIP ให้รูดที่ 9 กับ 2 จับคู่ชุด 2 ตัวบนล่างมี 98 91 28 21 ชุด 3 ตัวบน 921 แล้วก็ 298 นะคะ สองฮานอย ลงให้เหมือนกันเลยเนาะ ส่วนเมื่อวานนะคะ ของตาวิ่งรูดเข้า 2 ฮานอยนะคะ มาฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ อ่ะ เฮามาเอาของเขาฝากมากันเลย สำหรับแนวทางฮานอยรวม ฮานอยแยกนะคะ ของเขาฝากมาวันนี้ นอยพิเศษให้รูด 7 กับ 8 บนล่าง จับคู่ชุดมี ชุด 2 ตัวนะคะ มี 78 79 88 89 ชุด 3 ตัวบนมี 2 คู่เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ 789 แล้วก็ 878 ส่วนฮานอยปกติ ให้รูดที่ 4 กับ 5 เนาะ จับคู่ชุด 2 ตัวมี 44 45 54 55 ชุด 3 ตัวบน 455 แล้วก็ 544 เนาะ และฮานอย VIP นั้นให้รูดที่ 7 กับ 8 จับคู่ 78 79 88 89 แล้วก็ชุด 3 ตัวบนมี 789 และ 878 นั่นเองค่ะ อ่ะ แคปหน้าจอตัวเก่าตัวใหม่นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ของเขาฝากมาวิ่งรูดเข้า 2 ฮานอย จับคู่บ่เข้านะคะ แคปหน้าจอเอาของตาปากน้ำโพแล้วก็ของเขาฝากมากันก่อนนะคะ เอาฮานอยแยกไปก่อน สะออนเนาะ เขาเจ้าถืกรางวัลที่ 1 อยู่ใกล้ๆ นี่หนึ่งค่ะ FC อยู่บ้านโคกลามว่าซั่น ผัวเมียน้อย โอ้ย เป็นตาสะออนเพิ่น โอ้ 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 ถืกอันซื้อเลขทะเบียนรถเนาะค่ะ เพิ่นก็ถืกรางวัลที่ 1 จ้อย เจ้าของยามใดเด้จะถืกเนาะค่ะ บุญกุศลเจ้าของยังน้อย เฮ็ดกะคุ้มเฮ็ดคุ้ม เอ้า อีหยังละบาดนี้ ลมแอร์นี่ เปิดทำไม คุณพหัสนี่ มาเปิดแอร์ให้ แอร์ลมแอร์มันพัดค่ะ นะ แคปหน้าจอได้หรือยังคะ FC ไปต่อดีกว่าเนาะ คุณพหัส มาปิดแอร์ให้ก่อนสิ นี่เนาะค่ะ อ่ะ เพิ่นหวังดีอยากให้เมียเย็น แต่ว่าเฮ็ดให้เมียลำบากซ้ำเนาะ <laughs> อ่ะ มันฮ้อนมันเอาหลาย เพิ่นเลยมาเปิดแอร์ให้เมียว่าซั่น โอ้ย กลายหวังดีกลายเป็นหวังฮ้ายซ้ำตัวนี้ มาเอาตัวเลขแนวทางฮานอยรวมตาปากน้ำโพ วันนี้วิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 2 จับคู่ชุด 2 ตัวมี 91 93 96 98 21 23 26 แล้วก็ 28 นะ เห็นเมียเหงื่อย้อยเหงื่อยัง เพิ่นเลยมาเปิดแอร์ให้ แฮ่งเฮ็ดให้เมียลำบากซ้ำบาดนี้ งึดหลาย อ่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของตาจับคู่บ่เข้านะคะ แต่ว่าวิ่งรูดมาหนึ่งตัวเนาะ ส่วนวันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา 9 กับ 2 จับคู่ชุดมี 91 93 96 98 21 23 26 แล้วก็ 28 นะคะ มาเอาของพ่อเกรียงต่อนะคะ สำหรับของพ่อเกรียงวันนี้วิ่งรูดบนล่างมา 6 8 9 เนาะ ส่วนคู่ชุดมี คู่ชุดเน้นนะคะ มี 81 82 90 91 68 แล้วก็ 69 ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันมี 48 49 แล้วก็ 27 นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้เนาะ วิ่งรูดของพ่อเกรียงมาด้วยกันสองฮานอยเลยนะคะ FC เนาะ กอดคอกันมาสองฮานอยเลย ส่วนตัวจับคู่มาหนึ่งฮานอยเนาะ มาชุดรอง 61 ตรงๆ ล่างของนอยพิเศษนั่นเองเนาะ เมื่อวานนี้ ส่วนวันนี้วิ่งรูดเด่นมาที่ 6 8 9 ชุดเน้น 2 ตัวมี 81 82 90 91 68 69 ชุดกันมี 48 กับ 49 27 นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอค่ะ กับบเสถียรเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ยาก ย่านลมพัดหนีจาก ลมแอร์ เปิดลมแอร์จั่งใดเดี๋ยวนี้ เปิดแอร์ เปิดพัดลม งึดหลาย แคปหน้าจอเด้อจ้ะ ไปต่อนะคะ FC มาต่อที่แนวทางของอาจารย์ไสวเนาะ สำหรับฮานอยรวมวันนี้อาจารย์ไสววิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 9 จับคู่ชุดมี 70 71 72 73 90 92 93 แล้วก็ 91 ส่วนชุดกันมี 43 กับ 41 นะคะ ส่วนเมื่อวานนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ อาจารย์ไสวให้วิ่งรูด 8 กับ 9 นะคะ มาที่ 8 วิ่งรูดมา 8 หนึ่งตัว ส่วนตัวจับคู่เข้าชุดกันนะคะ ก็คือ 36 เนาะ เลขออก 63 หรือ 36 เนาะ ลืมแล้วเด้นี่ แป๊บเดียวหนึ่งก็ลืมแล้วนี่ 36 ตรงๆ นะคะ FC <laughs> ลืมเร็วสมองแหม โอ้ย ส่วนวันนี้วิ่งรูด 7 กับ 9 จับคู่ชุดมี 70 71 72 73 90 92 93 91 ชุดกันมี 43 กับ 41 นะคะ มาต่อที่ของสุดใจพารวย วันนี้สุดใจพารวยวิ่งรูด 8 เม็ดเดียวนะคะ บนล่าง 3 ฮานอยเนาะ จับคู่ชุดมี 85 86 89 05 06 และ 09 นะคะ สุดใจพารวยค่ะ ส่วนเมื่อวานนะคะ ของสุดใจพารวยวิ่งรูดบนล่างให้มา 6 เม็ดเดียว 6 มานะคะ FC ก็จับคู่เข้าที่ 61 ตรงๆ ล่างของฮานอยพิเศษ 1 ฮานอย แล้วก็ 63 เลขออก 36 บนของฮานอย VIP 1 ฮานอยเนาะ ของสุดใจพารวยจับคู่เข้า 2 ฮานอยเด้อ เมื่อวานนี้เนาะ ส่วนมื้อนี้ก็ให้มาวิ่งรูดบนล่าง 8 เม็ดเดียว จับคู่ 85 86 89 แล้วก็ 05 06 09 นั่นเองค่ะ มาแคปหน้าจอเอานำกันค่ะ ของอาจารย์ไสวและสุดใจพารวยนะคะ ลืมไปนะคะ ของแม่ลิ้ว แล้วก็ของหมอดูเลขเด็ดนะคะ เดี๋ยวลงคลิปหน้าให้เนาะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยังบ่ได้โทรถามเลย ลืมค่ะ ว่าเจ้าของได้มาครบแล้วว่าซั่นเด้เนาะ ยังขาดของแม่ลิ้วกับของอาจารย์ ของอันพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ เดี๋ยวลงคลิปต่อไปให้เด้อเนาะค่ะ FC ลืม <laughs> ว่าเจ้าของได้มาครบแล้วว่าซั่นเด้ เบิ่งดูสมองเนาะ เงิดเจ้าของค่ะ อ่ะ สู้ๆ ค่ะ FC งวดนี้มื้อนี้ก็ขอให้ปังคือเก่านั่นล่ะเด้อค่ะ ทั้งผู้ให้และผู้รับจงมีสุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่เพ็ญจะตามแนวทางของพ่อหมอดูเลขเด็ด แล้วก็แม่ลิ้วให้ต่อนะคะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ